สวัสดีครับ พี่ออสนะครับ อันนี้คือลูกค้ากิตติมศักดิ์ของผมเลยนะครับ แนะนำคนมาซื้อรถกับผมคันที่ สิบห้า ผ่านไปแล้วนะครับ วันนี้วิสารออโต้คาร์นะครับ มอบทองให้พี่ออสสองสลึงนะครับ พี่ออสรู้สึกยังไงถึงพาคนมาซื้อรถกับผมเยอะแยะขนาดนี้
ครับผม ก็ไม่ผิดหวังครับผม อย่างน้อยก็ไม่โดนตำหนิตามหลัง
อ่าฮะ อ่าฮะ
เพื่อนมาเจ้านายมา
อ่าฮะ
ลูกหลานมาก็ได้รับสิ่งดีๆกลับไปครับผม
อ่าฮะ
คือเรื่องบริการหลังการขายอันนี้แน่นอนยอมรับว่าสุดยอดจริงๆครับผม
อ่าฮะ อ่าฮะ รู้รู้จักกับผมมาหลายปีแล้วนะพี่
ครับ หลายปีแล้วครับ หลายปีแล้วครับ
น่าจะห้าหกปีแล้วสิบห้าคันแล้วคิดดู
ครับผม
คันที่สิบหกกำลังตามมานะครับ
ครับ ใช่ใช่ใช่เพราะว่าเราแนะนำส่วนมากก็จะเป็นเพื่อนที่สนิทญาติ
<laughs> อ่า
คือแนะนำไปแล้วเขาไม่มาต่อว่าเราได้ ผมก็โอเคมันก็มาเรื่อย
อ่า ครับ
ปากต่อปากครับผม
กิ้งกลางเลยเบียร์หารถรุ่นนี้ให้พี่หน่อยหารถใช่ไหมพี่
ครับ ใช่ไม่แทบจะไม่ต้องมาดูรถเรื่องจริง
<laughs>
ถ้าบอกว่าเอาคันนี้การันตีไม่ต้องมาดูรถ
อ่า อ่านี่คือลูกค้าที่ไว้ใจผมอย่างมากเลยนะครับ วันนี้ผมตัวแทนจากวิสารออโต้คาร์ก็ต้องขอให้พี่ออสสุขภาพแข็งแรงนะพี่
ครับผมครับ ครับผม
เฮงๆรวยๆขอบพระคุณมากครับ
ครับผมครับผมครับ ครับผม